แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะ เอ เอฟ ซี บอร์นมัธชัยชนะจะเป็นของใครมาปรีวิวก่อนเกมกันแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้ก็จะเป็นการปรีวิวก่อนเกมนะ เป็นเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะบอร์นมัธที่โอลด์แทฟฟอร์ด ซึ่งเกมที่แล้วแมนยูเนี่ยไปแพ้บอร์นมัธที่สนามบอร์นมัธมานับ หนึ่งศูนย์ จากโจชัวคิงนะ แต่ถ้าว่าในเกมนี้ไม่มีลงนะไม่มีโจชัวคิง เพราะว่าอะไรมาฟังกันนะ ซึ่งความพร้อมของบอร์นมัธไม่ชนะใครมาแล้วทั้งสิ้น เจ็ด เกมล่าสุดนะครับและแพ้ไปทั้งสิ้น หก เกม โอ้โห ย่ำแย่มากนะครับ แล้วก็ล่าสุดโดนนิวคาสเซิลแพ้ไป สี่หนึ่ง อันดับ สิบเก้า ของพรีเมียร์ลีก และโซนปลอดภัยแค่ หนึ่ง แต้มนะครับห่างจากโซนปลอดภัยเนี่ยแต้มเดียว ส่วนฝั่งผู้เล่นบอร์นมัธนะครับก็จะไม่มีชาลีแดเนียลส์ ไซมอนฟรานซิส โจชัวคิงที่บาดเจ็บนะครับและคาลัมวิลสันที่ติดโทษแบนนั่นเอง โอ้โห ลาภปากแมนยูกูแล้วนะครับสามแต้มต้องมาแล้วนะแมนยูนะครับส่วนฝั่งแมนยูเองเนี่ยก็จะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บ อย่างเช่นฟิลโจนและแอ็กเซลตัวเซเบ้นะครับแต่ทว่าสองคนนี้ก็เป็นแค่ตัวสำรองอยู่แล้ว ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับแล้วก็แมนยูเองนะไม่แพ้ใครมาแล้วทั้งสิ้น สิบห้า เกมล่าสุด แล้วก็ในตอนนี้แมนยูนับอันดับที่ ห้า และมี ห้าสิบสอง แต้ม ตามหลังเชลซี สอง แต้ม และตามหลังเลสเตอร์ อยู่กี่แต้มกันวะขอเช็คแป๊บหนึ่งนะครับตามหลังเลสเตอร์ สาม แต้มนะครับโอ้โหลาบปากเลยกู มันต้องได้ สาม แต้มมานะโว้ยแมนยูนะครับมีทั้งบรูโน่แฟร์นันด์ส พอล ป็อกบา มาคัสแรชฟอร์ด อองโตนี่ มาร์ซิยาล เมสันกรีนวูด พร้อมนะครับบุกดาหน้ามาเลย บอร์นมัธแล้วก็ในคู่นี้เองเนี่ยเจอกันที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมาแล้วแมนยูนะครับมึงจะบีบแตรทำไมวะฮะสิบล้อ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ ล้อเล่นล้อเล่นเอออย่าซีเรียสกันนะครับและ ห้า เกมล่าสุดนะแมนยูกับบอร์นมัธเนี่ยเป็นแมนยูนะชนะไปได้ สี่ เกม แพ้เกมเดียวนะครับยิงได้ เก้า ลูก เสีย สาม ลูก แต่ทว่าแมนยูนะเคยไปแพ้บอร์นมัธที่สนามบอร์นมัธชื่ออะไรวะ ลืมนะครับเป็น หนึ่งศูนย์ จากโจชัวคิงนะครับที่มันเคยยิงใส่แมนยูเราเนี่ยก็จะไม่มีโจชัวคิงนะเพราะฉะนั้นแมนยูก็ต้องเก็บ สาม แต้มมาให้ได้นะครับไม่มีทั้งไซมอนฟรานซิส คาลัมวิลสัน โจชัวคิงอย่างเงี้ยมันต้องได้ สาม แต้มแล้วนะไม่ต้องมีอะไรมาสืบเพราะถ้ามึงอยากจะไป top four อยากจะได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกมันต้องชนะสถานเดียวนะไม่ต้องมีอะไรมาแบบกังขาและคุณมีทั้งบรูโน่มีทั้งป็อกบา มีทั้งมาซิยาลแรชฟอร์ด มันก็ควรจะชนะแถมบอร์นมัธนะผลงานย่ำแย่มากกับการแมนยูเนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้วทั้งสิ้น สิบห้า นัดด้วยกันทายสกอร์นับมาแมนยูนับจะชนะบอร์นมัธได้ สองศูนย์ นั่นเองนะครับ <laughs> อย่ามาเล่นการพนันกันนะ ไม่มีนะครับ ถ้าใครจะเล่นใครจะอะไรเนี่ยอย่ามาเม้นแบบเฮ้ยผมทายสวนพี่นะอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเม้นกันนะครับก่อนจากกันไปเมียนเดิมนะฝากกดไลค์ชอบกดแชร์ใครชอบใจเนี่ยโปรดกด subscribe กันด้วยกันละกันนะส่วนในคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ อย่าลืมกดสมัครสมาชิกให้กันด้วยนะเพียงแค่เดือนละ สามสิบห้า บาทเองนะครับไปแล้วสวัสดีครับ